สบายดีทุกคนพบกับช่องแวดสาวผู้ไทยเนาะ เบิ่งมือกับหัวขึ้นมาแต่ดำนา อันนี้ลกกาจนมือโค้งแบบนี้เลยนะ เฮาสิพาไปเบิ่งอันเฮ็ดโปะเฮ็ดตาบเนาะ เฮาไปหามาเนาะ พอไปหาบ่แม่นเฮาหาเนาะเด้ๆๆน้องชาย น้องชายก็ขี้ร้ายขี้ร้ายนี่นะคะดื้อก็ดื้อ สิพาไปล้างเห็ดตาบเนาะทุกคน ล้างเห็ดโปะกินข้าว ลงลำหน้า
ยัง
เห็ดโปะเห็ดโปะน้อย
พอได้หน่อยนึง
เต็มกระตามีแต่ขี้ดินมีแม่นเห็ดเด้
จิจ้า
จะ
ขอบุญเด้
ลงมาแต่ขอบุญได้นะ ตัวเองก็ยังไม่ได้บุญนะ นี่เอารุดอีกละ น้อยเกินนี่นะ กินสามคำ
ของดีมีปีละ
รี รีรีแม่เราได้เฮ็ดตามน้อยแบบนี้บ่
เธอสองเธอ
ได้หลายให้บ่
นี
นี่จะเฮ็ด่ตามน้อยนะ
ตอนนี้กำลังล้างนะทุกคนเจ้าหน่อย แก่
เขิงบ่กะตาเลย
ขึ้นมาแต่ดำหน้าแล้วก็ล้างเห็ด
เขิงกะตาใหญ่นะ
โอ้
หลายก็เจ้าว่า
อ๋อสองคนเนาะ คิดเฉลยสิกะ
เจ้าเล่นกันหลายคนบ่หลายคน
เหลือหน่อไม้บ่
ทำไมคิดเท่าไหร่
โอ้ยยอมเฮ็ดเป็นกระต้าได้ เอาหน่อไม้ทางลุงพี่จ๋า คิดว่าหน่อไม้เต็มกระต้าเบิ่งด้วยนี่ แต่สุดท้ายมีแม่ไม่ใช่
นั่นแหละเออ
ดึกแต่ห้า
มาแล้วหน่อไม้ทางลุมคิดว่าเฮ็ดเต็มกระต้า หลอกกันทั้งนั้น คำ
บ่ยังทำไมได้อยู่
เอ๊ะติมละ มีแม่มีติมมันกระซ้ำนี่หน่อไม้ติม
ของแท้
ไปกันแล้วเรียบร้อยบ่ เชื่อว่าหน่อไม้ไผ่หวานที่หน่อไม้นั้น ติมดี
ชื่อ
น้องใส่กับเมดเนวลินนะคะเฮาเฮากระซ้ำแล้วนะคะ ปากกระจุดเปื่อยนะคะ เดลินน้ำเลยลินน้ำอยู่ในนี่เลย บรรยากาศตอนเที่ยงเนาะบ่ได้มันเที่ยงได้จุดสิค้ำเลยเด้ หลังจากดำหน้าแล้วแล้วก็ เข้าบ้านเนาะตอนนี้นอนอยู่หน้านอนอยู่เถียงหน้า ก็เลยมีสู้ลงคลิปเลยเพราะว่า ถ่ายคลิปอยู่แต่บ่ได้ลงมันบ่มีสัญญาณอะแบตก็ได้ไปซากนำเขา มันยาก ห่างคนนั้นมาแล้วได้ล้างเต้านมให้ลูก ลูกก็เอามานอนหน้านำได้ บรรยากาศอยู่เถียงนา แกงเห็ดโปะ มื้อนี้วันเกิดสามีนะแต่ว่าอยู่บ่ได้มีหยังให้เลย บ่มีหยังให้แล้วก็บ่ได้อวยพรพร้อม อยู่นานี่ซะมันบ่ได้อยู่อันในเมืองคือแต่ก็โอ๊ยอย่ามาหอมแก้มได้บ่ จักปีแหละ ยี่สิบเจ็ดปีแล้วเด้ยี่สิบเจ็ดปีเต็มเลยเด้ปีนี้นะ หน้าเฒ่าแล้วนะ ยี่สิบเจ็ดปีแล้วซะแอม อันนี้
อืม ดับเลย
ซะแอมยี่สิบเจ็ดค่อย เศร้า
เจ้าข้อยสิบเจ็ดเจ้าสิบเก้า
โอ้ย ไปเถอะไปล้างเต้านมให้ลูกแล้วค่อยก็สิท่าอันนี้อยู่เด้ แกงอันนี้อยู่แกงเห็ดโปะ เบิ่งเลยทุกคนมือดำหน้า มือค่อยจะเป็นอันนี้เลยนะ เป็นกันเลยดำเลย มือทีแบบ อบผิวมาตั้งโดนตั้งนาน แอมเอ้ยจะอยู่บนอื่นเนี่ยดูคอยถ่ายคลิป อย่าเอ็ดกอดเขานี่ รักอายเขานะก่อน ไม่แกงเห็ดโปะ แกงเห็ดโปะก็จะแซ่บแห้ง ขนมนอนโอ้ ตลกกันดีนะ แกงเห็ดโปะเห็ดตราบ เลือดออกแล้ว นอนไม่ใช่นอนอู่นี่จ้า เช่นเช่น เช่นนอนไม่อู่นี่
อืมจนอุยลา
หิวอยู่แค่นี้บ่
อ่าแท้
พอกัน นางนี่ก็เมื่อยอยู่
แหงสิ
แกงเห็ดโปะ โปะลกกาอยู่กลางนานะทุกคน หากได้กาสองมัดกากาไม่มีน้ำอ่ะ นี่ถ้าแอมลกก่อน เตะเตะมันด้วย อืมคน คนดำหน้าเป็นโพดอันนี้ ค่ะไผสิเฮ็ดนะนะค่อยอันสิมัดแล้วผัด ไผสิไปทิมใช่ไหมนะ มันบ่ได้แม่นแนวเนอะนะ เห็นบ่เห็นของค่อยหมุนแล้วเด้น่ะ ใส่เคลเลย อ่าถ่ายค่อยแหนม ค่อยสิโลกาค่ะเบิ่ง ยาเสือกกรุบแหละหอน พี่น้าใส่คือ นี่โลกากะ โลกากะง่ายแฮง ง่ายมันไม่มีน้ำนี่สักค่ะมันมีน้ำกะ กะง่ายกว่านี้ คันมันแห้งเลยกะง่ายกว่านี้อันนี้มันมันพอกระเทินแน่เนาะ เด็กง่ายๆเอง ลูกยืนก็ได้นั่งก็ได้ อิงตามได้ อิงตามความ สะดวก เดี๋ยวนี้ก็ได้ง่ายๆเมื่อเช้านี้ลูกกาได้ สิบสามมัด ดำหน้าแล้วแต่ว่าค่อยไปลกได้ มือค่อย กาลกหญ้าจนมือบาดเลยนั่นมือโพง ดำหน้าแล้วนี่กะถ้าแอมสิพาไปลิ้น เจ้าสัญญากับค่อยแล้ว แต่ว่า ถ่ายถ่ายบันกาเขาเนี่ย ลกเบิ้งเดียว ลกสองเบิ้งก็ได้ เดี๋ยวค่อยค่อยมักลกเบิ้งเดียว ลกกับเอ็นในนี้เลยค่อย เอ๊ะ ถือก้อนขี้ดินใหญ่เนาะ ถ้ามีถือกะก็ง่ายๆลกสองเบิ้งก็ได้นะ นี่มัดกากะ โอ้ยแทมปิดกาคอยยุงแล้วเด้นี่นะ อืม กิว เจ็บมือดิ แอมถ่ายรูปไปค่อยนะยิกว่างก็ถ่ายรูปไปค่อยนะ
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปได้ กามันแก่แล้วมันเจ็บมือมือแตงมือดำ นี่ <coughs> ว้าย อ่าเต็มโทรศัพท์ก็เลยน้ำลายเลย ค่อย จะไปได้ดิ นี่โอ้ยเสื้อก็ขาดค่อยมันจด นี่ลูกกาเนี่ยทุกคน
เดี๋ยวไทยให้เด้อ
ใช่
ทางผู้เฒ่า
เออ
ให้เราว่าแทรก ให้แบบคือแบบไทยมันช็อตเน้นเลยกะไทย ลูกกาก็เป็นแล้ว ดำหน้าก็เป็น
สิไปดำหน้าแล้วทุกคนให้ทางแอมมันคนกาคนบคนค่อยนัก ไปไปแบบ ไปดำหน้ากันเลย ลูกกาเมื่อกี้นี้จักมัด
ถ่ายคลิปออกกันนะ
ห้ามัด
มา
ไปเลยเด้อเหยียบกาบ่นี้นะโอ้ยกาเข้ามางามเหยียบไปเลยนี่เสอะ
เจ้าเลยพาไปเหยียบ เจ้าพาไปเหยียบกายในนี่
ไปสิบสามมัดดูไหมวัคซีนนะ ไปอันดำหน้าก็นับพระเท่าไทยนาอยู่ หน้าก็ยังมีแล้วอยู่เดือนแปดเดือนเก้าแล้วยังดำหน้าอยู่ หน้านี่มันเป็นหน้าโคกเด้อทุกคนแล้วก็มันก็เลยผลก็น่านตกเอามาในแอมกรุ๊ปนะเอามาไว้อันไว้เสื้อโทรศัพท์ ค่อยเลยเป็นคนเอาเนาะ ไปก่อน เอาก่อน ขนมน้อยก็ยังนอนยังนอนไม่ตื่นอยู่ ใช่กุ๊บก็ ฝนตกตอนห้าโมงเลยนี่นะ เดี๋ยวดำมื้อเช้ามื้อวาน ดำหน้าก็มีที่ไปเลยได้ห่าง พอสิย่างลงไปเบิ่งเห็ดเพาะก่อนตอนนี้พอค่อยไถหน้าอยู่ ค่อยเบิ่ง
ชอบไปกินมากเลยไม่ได้ตกใจ
เอาโทรศัพท์จ้ะ เอาก่อนค่อยสิไปเบิ่งเห็ดเพาะนี่
เพราะเราก็แล้วมันเกิดไปอาย
ไปไปเบิ่งน้ำค่อยก่อนไปเห็ดเพาะไป สิไปเบิ่งเห็ดเพาะก่อนนะทุกคนน้องน้องเขาเห็นเห็ดเพาะค่อยสิไปเก็บก่อน เห็ดเพาะอยู่บ่เลยว่าหลายวะ มีแมนอันนี้เนาะ สิพาไปเบิ่ง ว่ามันมีบ่จักบ่เลย เห็ดเพาะกะ อันนี้คือหนองเขาเองเนาะ หนองจกแล้วตั้งแต่สามสี่ปีก่อนก่อนแม่ ค่อยสิเสียเนาะตอนนี้แม่ค่อยเสียแล้วก็เลยแบบ หากมาดำนาอยู่นาปีนี้ครั้งแรกเนาะที่ค่อยมาแต่แม่ค่อยเสีย บ่ได้มาเลย เห็ดเพาะก็เน่าหมดละ สิให้เบิ่งหนองกองหลังเนาะ นี่หนองหนองนาเขาก็ อาบน้ำอยู่นี่ก็ได้ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะก็เน่าหมดแล้ว เห็ดเพาะจักโลเท่าใดแถวนี้นะ แต่ก็เอาขึ้นไปหลายแห่งได้เห็ดเพาะ เนี่ยนี่ก็เห็ดเนี่ย เบิ่งก่อนเท่าแห้งเลยบ่ได้มาเก็บ นี่ก็เห็ด อันนี้ยังบ่เท่าอันนี้ หากก็เกิดติบ่ นี่คือเห็ดเพาะเนาะทุกคนโอ้ยมือกะ มือค่อยดับหน้าเนาะ อันนี้เห็ดเพาะหากันได้ใหญ่ๆนะ เอ้ยเน่าละ แตก แบบนี้เลยค่ะเห็ดเพาะกะ เก็บ หน้าค่อยเห็ดเพาะเอ้ยมันหนาวมันมันโดดบ่มันหนาวเห็ดเพาะหลายๆเด้หน้าค่อยนี่ เห็ดเพาะ เห็ดเพาะฝ้ายนะบ่แม่นเห็ดเพาะหนัง นี่เด้เห็ด รูปหลายแห้งเลยเห็ดเพาะ กองกองอยู่นี่เด้ เห็ดเพาะทั้งหมดเลยนี่นะ หลายเกินนี่ บ่ได้มาเก็บเห็ดเพาะแต่โดดเลย ปีนี้มาเก็บเห็ดเพาะเนาะ ดำนามาเก็บ ลงมาดำนาซื้อๆดอกบ่ได้แม่นลงมาเก็บเห็ดดอก แต่ว่ามันเห็นก็เลย เอา เจ๊นี่ก็เอ๊ะแตะแล้วเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มเน่าแล้วนั่น มันโดนมันก็เน่าแล้วทุกคน นี่ โอ้ บางอันก็เฒ่าแล้ว นี่คือเห็ดนะทุกคน เห็ดเผาะนะ เก็บเห็ดเพาะแคมหนองน้ำนะทุกคน หนองน้ำจ้างเขาดุดไว้แบบ ไว้อาบไว้ใส่ยามมาดำนาซื้อ โคตรหลายเลยเห็ดเพาะนะเมื่อยเก็บเลย สิให้เบิ่งอีกเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้ ผมก็ยุ่งยุ่ง นี่เห็ดเพาะ เดี๋ยวมีแต่เห็ดเพาะทั้งหมดแถวนี้น่ะ เดี๋ยวมันบานมันแตกแล้วมันก็บาน มันเท่าแล้วมันบาน เดี๋ยว คันมาหาทรงนั้นก็มันหลายกว่านี้ แต่นี้มัน มันเท่าอ้าน่ะเต็มเต็มอยู่เนี่ย เห็ดเพาะนะ เห็นบ่อันนี้นะ บางอันมันก็เน่าแล้วมันบานเลยนะเต็มเลย เห็ดเพาะหลายแห้ง เดี๋ยว อ้าบางอันก็เน่า ขอตัวไปหาเห็ดก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้แหละชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะทุกคน นี่หาเมื่อกี้นี้นี่ เก็บเมื่อกี้นี้แป๊บหนึ่ง แต่ว่าอยากเก็บแหละ สิไปดำนาเลย หลายอยู่ได้เห็ดนะแต่ว่า ค่อยน่ะอยากเก็บอยากไปหาแต่เห็ดโป๊ะแต่ว่า บ่ได้ไปนะค่าดำนาน่ะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาบ่ต้องซื้อของกินเนาะ มีแต่หากิน ยามเห็ดออกก็หาเห็ดยาม หาปูหาปลา บ่ได้ซื้อ คันอยู่ในเมืองนี่บ่ซื้อบ่ได้ได้บ่ซื้อเฮาก็บ่ได้กิน เฮาก็จำเป็นต้องได้ซื้อ อยู่บ้านนอกก็ซื้อแต่มักเผ็ดแป้งโน่ซื้อน้ำมันลอกน้ำมันรถแบบนั้น แต่แบบแนวกินส่วนหลายก็บ่ได้ซื้อดอก หากิน โอ้ยังไร่นาไร่นี้ยังบ่ได้ดำยังหลายอยู่ เดือนแปดแล้วยังบ่ได้ดำนาอยู่ เอ้ยยังนาบ่แล้ว แม่นบ่ได้ดำนาดอก ก็เห็นแต่เห็ดเพาะแบบมันมันเฒ่าแล้วบ่ได้มาเก็บ ไปเบิ่งเท่าแอมดำนาก่อนดำนาคนเดียว ห้าวห้าวเลย เฮ็ดเพาะนี่ก็ได้ แอมสิไถนานะทุกคนเยกเบิ่ง อย่า อย่าขนาปิวเด้เอ้ยยัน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 รถพาปิวเด้ เอ็มเอามาถ่าย ข้างเนาะ กำเท่าข้างเดียวนี่บ่พอ ข้างนั้นมีกำบ่ใช่บ่ โอ้ยมีแผลเลยเนาะ ตั้งโหโหแท้โหวาแล้วนี่ เมื่อยอะไรอ่ะเนาะ